เทสสวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่น้องนะครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ตอนนี้ก็ถึงหน้างานแล้วครับ เสร็จจากรถแห่แล้วก็ฟ้าวมาเลยนะครับผม เสร็จแล้วครับ เข้าไปในงานครับผม เอ้ยวัดวะ วัดให้ผมเนี่ย
อันนั้นก็จ้า
ยิ่งหน้าฝากให้ผมยักบาทเนี่ย
โอ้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 
<laughs>
สามสิบหกจุดหนึ่ง
โอเคนะครับ ขอบคุณครับ พ่อค้าแม่ขายเฮ้านะครับพี่น้องครับผมบรรยากาศในงาน
หนึ่งสองสามสี่
โอ้สถานที่กว้างขวางครับพี่น้องครับ
เช็ค หนึ่งสองสามสี่ห้า เช็ค one หนึ่งสองสามสี่
พี่น้องซื้อบัตรยังท่านเด้อครับบัตรหนึ่งร้อยสิบเก้าบาทคู่สวัสดีครับผม
หนึ่ง test หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
ดูแล้วครับดูแล้ว
เออ
ครับ
แล้วสคริปต์ลำดูด้วย มันมีเปลี่ยนเพลง
นี่เป็นเพลงบ่
อ่า
เอาเอาเป็นยังกันเป็นยังกันนะ
เช็ค
คนไทยเอ็มวีป่ะครับ
เช็ค one one two one หนึ่งสองสามสี่ห้า ฮะ
โอ้
หนึ่งสองสาม
คนไทยแล้วพอดี
ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบ
โอ้ยสวัสดีครับ เฮ็ดหยังกันเมื่อกี้นี่คือแตกสวดๆอ๋อไทย
ถ่าย เอ็ม วี ของเมจื้น
เอ็ม วี อ่ายายพวงสวัสดีครับผมอ๋อ เฮ็ดหยังมาหันคือแตกของ
สองสามสี่ห้า
เอ็ม วี
ไทย เอ็ม วี
พ่ออะไรวะครับ
เอ็ม วี เพลงหยังครับนี่
ยังวะจะใช่รุ่นพี่
กระเทยรุ่นพี่โอ้
เช็ค
กระเทยรุ่นพี่กับกับกระเทยเฒ่าอันเดียวกันบ่
ห้า
กระเทยรุ่นพี่กับกระเทยเฒ่าอันเดียวกันบ่ครับ
สามสี่
พี่เท่าคือเท่า
ห้า
โอ้ ฝากพี่น้องครับ ฝากพี่น้องผู้ใดร้องครับเพลงนี้
เขา
เช็ค
เขา
หนึ่งสองสาม
เขายัง
สี่ห้า
เขารู้ว่าเขาใด
เขาง่วงเขากล้วย
เขาจะคลอง
เขาจะก่อน กระเทยรุ่นพี่ประสันพี่น้องครับถ่าย เอ็ม วี ได้หน้าเวทีเลยนะครับ
One, take two สวัสดีครับ สวัสดี
มื้อนี้เครื่องเสียงอุบลสายันซาวนะครับแม่นบ่
ของทีมงาน
อุบลสายันซาวมื้อนี้
สาวน้อยเพชรบ้านแพงโอ้จวดดี
ล่อง ล่องไม่ล่องไม่ อันเน็บโทไหมครับ
มาพี่น้องครับผม
เอาล่องไม่
ตลาดดอนแถมครับบ้านเขียบอำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามครับพี่น้องครับ
ตัวนี้โอเคนะครับ
หรือว่าสีรับชมพันทางออนไลน์นะครับ พี่น้องบัตรละ หนึ่งร้อยสิบเก้า บาทนะครับผม
ต้องไม่อยู่ข้างบน
หิวเข่าหิวเข่า โอ้พ่อแหลมสวัสดีครับ เนี่ยพ่อกินข้าวแล้วบ่ครับ เพิ่นได้หยังสู้กินน้อนี่แม่สวัสดีครับผม
โล โลเช็คเช็ค เช็ค
ใช่เลย มามาเมืองหมออาหารเฮา
เช็คสามสี่ห้า
โอ้ครับพี่น้องแกงเขียวหวาน
เช็ค หนึ่งสอง
โอ้
หนึ่ง
เลือกได้แล้วมี
หนึ่ง
พี่คิมนะครับเพิ่นสั่งอัน
หนึ่งสองสามสี่
ยำเออเพิ่นสั่งยำมัทะเลให้อัน
ห้า
กับพี่ละกาฬสินธุ์เอ้ยกับน้องละกาฬสินธุ์นะครับ
หนึ่ง ตัวเก้าไว้ไว้
พอดีเลยพอดีเลยหิวข้าวพอดี
เช็คหนึ่งสองสามสี่ห้า test ไมค์ test หนึ่งสองสามสี่ห้า
ทดสอบ
โล เช็ค test
ชื่อ
แม่สวัสดีครับผม
อาแดนเซอร์มาเลยจัด blocking เลยเจ๊พอ
สวัสดีครับได้ยังกินข้าวเนาะครับ
มาเอาไมค์กับผมหน้าเวทีครับ
แม่สุภาพพ่อได้ยังกินข้าวพี่น้อง
อันนี้ไมค์ตัวนี้ดังจากพ่อมอนิเตอร์นะครับไว้จะจัด blocking
โอ้ได้ยังกินแม่
ส่วนไมค์พี่หนึ่งพูด check sound หน้าเวทีไปเลยครับ
นี่แล้วแจ่วแล้วก็ทอดไก่
เช็คสามสี่ห้า
เออกินไงอยู่ไง
หนึ่งสองสามสี่ไม่หอมหรอ
<laughs> ครับผมแซ่บๆครับ
แล้วอาจารย์ดนตรีจะได้
เช็ค
mix เสียงกับศิลปินรับเชิญนะครับ
เช็ค
ดนตรีรับสิ่ง
สาม นะ
สวัสดีครับผม
สามสี่
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับ
ห้า โลโล
ศิลปินรับเชิญนั้นก็มาฮอดแล้วพี่น้องสวัสดีครับผม
เอาตัวนี้กันบอก
นี่บ่ดอกเหมยเป็นผู้ต้องเสียบ่ดอกเหมย
เช็ค
สวัสดีครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
มาผู้งามแท้ <laughs> ฟังเสียงนี่รับตาแม่นนั่น ว่าเป็นเสียงอันนั้นไหม อิหยังก่อนไม่ไม่ใช่บานเย็นนั่นไหมอิหยังก่อน
โอเค
ไอ้ไฟไอ้ไฟ
โล มีคนละตัวเลย
ไฟ นฤมลบ่
เช็ค
นิรมนบ่นิรบนบ่คือ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
<laughs> เสียงคือกันสำเนียงก็คือกันนะ
ห้า ห้า ห้า
ครับไออันนี้คือดอกเหมยนะครับ
โลเช็ค
อ่าพี่น้องซื้อวัดจังท่านเด้อพี่น้องเด้อ
เช็ค หนึ่งสองสามสี่ห้า ห้าห้า หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
ครับผมอ่าละหน่อยเอิ่นแล้ว เดี๋ยวหาเราหน่อยก็แป๊บหนึ่งครับ
หนึ่งสองสามสี่
เร็วเร็วเร็วผู้หญิง
สวัสดีครับ
โอเคเรา
พี่จอย
โอ
ตัว
เกาหลีนะ
้ขอบคุณครับ
อะไรนะ
พี่อะไรนะ
จอย
พี่จอยเกาหลี
ใช่ใช่
ครับผมขอบคุณพี่จอยได้หลายเด้อ
เช็ค
ขอบคุณพี่จอยได้หลายเด้อนะครับสำหรับ อ่าอาหารทะเลนะครับ
โล
ระยำตำนัวนะครับเพิ่นนี่เพิ่น เสิร์ฟมาให้ สั่งมาให้กินนะครับขอบคุณหลายๆนะครับผม อืม สวัสดีครับผมไอ้สวัสดีครับ อะไรไอ้สวัสดีครับผมโอ้ยจอดไว้ในคักในเนี่ยรถก็เลย
โอ้ยมันไม่มีหม้องจอด
แบกลังมากครับ
วันนี้
ย่างไก่เลย
ตอนนี้หม้องนี้ตันเป็นพ่อแม่จอดเด้
ผมก็บอกว่า
นั่นบ่
เพิ่นบ่ให้จอดเพิ่นไล่ลงไปจอดพุ่น้
โอ มันจะบ่ได้เสียเงินวะติ
บ่แม่นดอกเพิ่นบ่ได้บอกจั่งซั้น
เช็ค
บ่
หนึ่งสองสามสี่ห้า
เพิ่นว่า เพิ่นได้บอกว่า
วันนี้
อยู่นี่เพิ่นบ่ให้จอดเด้อ
วันนี้ได้เสียเงินวัน
โลเช็ค
อยู่นี่เพิ่นล้อมเพิ่นสิล้อมเพิ่นน่ะเพิ่นว่าจั่งซี้
โอ้โอ้โอ้
เช็คเช็คเช็ค
ก็เลยไปจอดลงไปข้างล่างรถมันรถคอนวอยเพิ่น
เช็ค หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
จักบาทได้เสียบ่ทั้งหมด
บ่รู้คือกันอันนี้บ่รู้
หนึ่ง
บ่บ่ตอน
หนึ่งหนึ่ง
ตอนนี้ได้เสียบ่ตอนนี้
บ่ได้เสียตอนนี้บ่ได้เสีย
บ่ได้เสียโอ้ครับ
แม่นบ่รู้คือกันบ้านข้างเทิงข้างเทิงเพิ่นเสียเงิน
ผมผมถือเก็บไปหกสิบบาทเมื่อกี้นี่
นี่เอาตัวนี้
แม่นบ่
หกสิบบาท
จอดอยู่นี่
จอดอยู่มอนี่
เช็คก๊อปก๊อปปี้เอาตัวนี้โล
เอาอ้ายเพิ่นบอกว่าเพิ่นนี่หม้องนี้เพิ่นสิล้อมบ่นะ
เออ
ที่แรก
ครับ โอ้หลาน้อยก็มาคือเก่ามื้อนี้
ก๊อปปี้เอาตัวนี้ก็ได้
ก็ขอบคุณของฝากนะครับอะไรใช่
นำโชค
หนึ่งสองสามสี่
กินน้ำกันมากินน้ำกันได้หิวข้าวพอดี
เดี๋ยวไปกิน
พี่ยังก่อพี่จอยเกาหลีว่าซั่นเพิ่นสั่งให้
ต้องต้องรอ มีมีมี
กินน้ำกันนี่ล่ะ
ลั่นละของลั่นละตอนนี้
ครับ สวัสดีครับผมพ่ออาทิตย์ ครับผมแม่ติ๋มสวัสดีครับผม สวัสดีครับ
เสื้อมันของเสียบ
แต่มาฮอดแต่มาฮอด ปลาแซลมอน
โหล
นี่แหละเอาเคยกินน้ำกันเลยเขียเลย
เช็ค
ลงมือเลยครับ
ก๊อปปี้เอาตัวนี้กันเลยครับผมดังดังโอเคแล้วตอนนี้
ถ้าบ่กินตอนนี้บ่มีเวลาได้กินเด้ บ่มี จัดการเลยเฮาเคยเลย
เนี่ยก๊อปปี้เอาตัวนี้
ผมก็สิมากินแล้วเนี่ย
เคยทั้งหกเลยบ่
ฮะ
เคยทั้งหกบ่
โหล เช็ค
สิขึ้นหมอลำเพิ่นกันล้านอยู่
หนึ่ง
เคยทั้งหกคือเคยทั้งแปด
หนึ่งสองสามสี่
เคยเลยเนาะบอกเคยเลยเนาะ
จัก
ห้า
จังว่า
เคยปะนะเปิดเปิดให้เคย
เคย ทั้งเคยทั้งเปิดแหละ
เคยเลย
เคยเคยนี่เคยนี่ก่อนบ่แรงจังเคยทั้ง
บนลงก็เลย
เคยเลย
หนึ่งสองสามสี่
ผมบอกเคยบอกว่าหัน
เคยเลย
ห้า
ว่าหันนี่บ่ผมบอกว่า
เคยเลย
โอ้ยก็สิเล่าข้าวโพด
โล
เคยเคยทั้งหกเคยทั้งแปดทั้งสามอยู่
เนี่ยตัวนี้ได้ตัวนี้ได้
เคยทั้งหัว
เช็คโล one two two
เต้นผมอยู่ไสน้อเต้นผม
two
อ๋อนี่เต้นผมสีบ่คือหมู่ อ่าฮอดแล้วนะครับ
one two one two one two
อ่าอ้ายสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ใช่มาแล้วพี่น้อง
One one two
หัวตะมาฮอดพี่น้องเอ้ยลงหน้าลงหลังอยู่บ่เคยมาจักเที่ยตลาดดอนแขม
ไปรุ่นแห่ใส่มื้อนี้
มื้อนี้ไปรถแห่อยู่อั่น อยู่ไอ้อยู่เชียงยืนครับ
ว่าดังตัวเดียวเว้ยที่
อยู่ในตัวอำเภอเลย ไปไปกินนั่นอันนั้นนำกันไปกินยำ
ยำอยู่ไส
ละหน่อยเพิ่นเอามาฝาก
เอาเอาเอา
มี เอฟ ซีเพิ่นสั่ง
ว่าดังตัวนึงเลย
แต่งหน้าแล้วก่อนดอกพวกไข่แตกได้เลยนี่
ให้ว่าซั่น เนี่ยเนี่ยไข่อิหยังบัดนี้
ไข่จักเป็นไข่อิหยังล่ะ
นั่นแง่ดังแล้วบ่หั่น
ว่าดังตัวนึงก็เลยเอาตัว
แย่แล้วแย่แล้ว
โอ้แง่แล้วรอดปลอดภัยกันบ่ครับ
นี้ว่า
แมนแมน
โอ้
<laughs> ศูนย์เนี่ย
ไปมาพี่น้องไปกินข้าวนำกันครับผม
เออแต่งหน้าก่อนจังหน่อยก่อนเอา
ครับ
มึงก็มาหวานมันบ่นี่
หัวตะมหอดครับพุ่นรถลั่งผมไปจอดอยู่ไกลๆพุ่น
ปิดไว้ได้บ่
จอบมึงผู้ใดน้อนี่เนาะ
บ่ดังตัวนึงครับนี่ตัวนี้ตัวนี้บ่ดัง
สวัสดีครับ
ไอ้ ของอะไร
เอามึงเงาวันหงฟ้าหงสาไหม
ของของพระเอกสี่สิบสี่สิบเอ็ดสี่สิบสองสี่สิบสาม
มึงเงาอยู่ข้างนอกว่ามันหงฟ้าหงสา น้องแคนดี้นะครับ เต้นนี่คือเงียบจ้ะเนาะเต้นนี่
สี่สิบสี่สิบเอ็ดสี่สิบสองสี่สิบสามไม่นางเอกครับพระเอกครับ
โอเคนะครับพี่น้อง ไอ้ฝ่ายท่านได้เห็นตัวนี้ไหม อันนี้สากับบ้านได้เห็น ชมพู่พ่นกับบ้านได้เห็นเพราะว่าผมออกมาก่อน โอเคครับพี่น้องนะครับผมผมกับสีลงคลิปไปซ้ำนี้กันแล้วกันนะครับขอบคุณเอฟซีทุกท่านนะครับที่
โอ้ สี่สิบสี่สิบเอ็ดสี่สิบสองสี่สิบสาม
อ่าคอมเมนต์ให้กำลังใจมานะครับขอบคุณพี่น้องที่นะครับรับชมคลิปนะครับขอพี่น้องอยู่ดีไม่แห้งนะครับสุขภาพแข็งแรงนะครับผมอย่าลืมนะครับมื้อนี้นะครับพี่น้องพอกันหนาวิธีนะครับ ตลาดดอนแคม
บ่ดัง
นะครับบ้านเขียบอำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามนะครับพี่น้องเนาะหรือว่ารับชมทางออนไลน์นะครับผ่านไลฟ์สดนะครับกลุ่มปิดบัตรละหนึ่งร้อยสิบเก้าบาทนะครับพี่น้องนะครับเอาคลิปนี้ผมจะลงไว้สำนี้พอกันไหมคลิปหน้านะครับพี่น้องครับผมสวัสดีครับ